นาบัดนี้ได้เวลาฟังธรรมนั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธิภาวนานี่ท่านไม่ให้อ่างหนาวอ่างร้อนไม่ให้อ้างอะไรอะไรทั้งหมดให้ถือว่าเวลานั่งสมาธิภาวนา เป็นเวลาปลอดโปร่งในกายวาจาจิตของเราให้ปลอดโปร่งเยือกเย็นสบายคนไหนมีความใจร้อนเมื่อมาถึงเวลานั่งสมาธิภาวนานี้ก็ให้ทำใจของตนให้เป็นคนใจเย็น คนใดเป็นคนที่โกรธให้คนโน้นคนนี้ชอบเพ่งเล็งโทษคนอื่นไม่เพ่งเล็งโทษตัวเองเ <c oughs> มื่อถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา <c oughs> ก็ให้เพ่งให้เห็นทุกโทษของตัวเองที่การมาเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้ เพราะเพราะว่าเราไม่ได้ปฏิบัติบูบชานั่งสมาธิภาวานามาจึงได้มาเกิดในกองทุกข์ก้อนทุกขอ์กขอนันนี้จิตใจคนไหนเป็นจิตใจโลภะลาคะตัณหาเมื่อนั่งสมาธิภาวานา ก็ทำใจของตนให้หมดจดจากโลภตัณหากิเลสให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใสเห็นทุกข์เห็นโทษในกิเลสราคะในกิเลสโทสะโมหะอันมีอยู่ในจิตใจของเรานี่แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้มาเกิดเมื่อเกิดมาแล้วก็ให้แก่ให้ชลาบังคับเรื่อยไปเมื่อเวลาโยในไวัยแก่ชลาเรื่อยไปนี่แหละก็บังคับให้มีความเจ็บปวดทุกขเวทนาโรคภัยไข้เจ็บบังเกิดมีขึ้นเป็นไปได้ทุกอย่างทุกประการ สุขแท้แต่ว่ากรรมเป็นของของตนใครทำดีก็ได้รับผลดีได้รับความสุขใครทำชั่วก็ได้รับความทุกข์ความสุขและทุกข์นี้ไม่มีใครทำให้มันเป็นเรื่องตัวเองทำเอาเองไม่ใช่พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดทำให้ คนเราคนหนึ่งคนหนึ่งตัวเองนั่นแหละทำบุญไว้จึงได้รับผลของบุญตัวเองทำบาปไว้ก็ได้รับผลบาปบุญนั้นท่านว่าการมีชีวิตอยู่ไม่ตายท่นานกว่าเป็นบุญบุญในการมีชีวิตนี้นับว่าเป็นบุญหลาย ถ้าตายแล้วก็บุญน้อยมันหมดบุญถ้าตายแล้วเราจะมานั่งสมาธิภาวนาฟังธรรมไม่ได้ทางนั้นท่านจึงว่าเป็นบุญเมื่อบุญกุศลมาถึงตัวเราเข้าทุกคนแล้วก็ให้ตั้งใจเป็นบุญให้ภาวนาในใจให้เป็นบุญ นึกถึงคนพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บุญกุศลที่เราจะมาถึงคนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นึกไหว้พระสวดมนต์ถึงคนพระพุทธเจ้าได้นี่นับว่าเป็นบุญอันสำคัญเพราะชีวิตของคนเหล่านั้นเอาความแน่นอนไม่ได้ คิดดูให้ดีคนเราที่เกิดมานี้บางคนอายุสั้นพลันตายก็มีมากบางคนนั้นอายุไม่ถึงสิบปีก็ตายไปแล้วบางคนไม่ถึงยี่สิบปีก็ตายไปแล้วบางคนไม่ถึงสามสิบปีก็ตายไปแล้ว บางคนไม่ถึงสี่สิบปีก็ตายไปแล้วบางคนไม่ถึงห้าสิบปีก็ตายไปเสียกอ่อนอันความตายนั้นมันเป็นกฎของกรรมที่ตนเองทำมาผู้ใดอายุสั้นพลันตายท่านว่าเป็นคน ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่มีเมตตาแก่คนแก่สัตว์ได้ว่าเป็นใจเหี้ยมโหดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำชีวิตของสัตว์ทำชีวิตของคนให้แตกดับตายไป ผลอันนั้นก็ให้เกิดมาเป็นคนมีอายุสั้นพลันตายเราต้องตั้งจิตตั้งใจให้เป็นบุญภาวนานี่แหละท่านว่าภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการภาวนา ภาวนาไม่บุญสำเร็จด้วยการภาวนานั้นไม่ต้องไปแลกเปลี่ยนเสื้อหาวัตถุเข้าของอะไรเมื่อมาถึงเวลาภาวนาก็รวมจิตรวมใจสงบจิตสงบใจของตนตั้งลงไปให้มั่นคงให้หนักแน่นในจิตในใจไว้เรานึกพุทโธเป็นอารมณ์ คำว่าพุทธโธก็เป็นอุบายอันหนึง่งให้เราได้ระลึกถึงพระพุทธ,ธเจ้าผู้บำเพ็ญบารมีเพื่อโพธิญาณเพื่อตรัสเป็นพระพุทธ,ธเจ้านั้นบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาบารมีทั้งหลายมานับเป็นอสงไขยอสงไขยนับว่าเป็นเวลายาวนาน กว่าจะได้บุญกุศลมากมายจนถึงขั้นได้มาตรัสลูกเป็นพระพุทธเจ้าส่วนเราทั้งหลาย <c oughs> ไม่ได้บำเพ็ญถึงขนาดนั้นบำเพ็ญเพียงเพื่อให้ถึงซึ่งนิพพานอันเป็นสถานที่ พ้นทุกพ้นร้อนนิพพานังปรมังสุขขังให้ถึงนิพพานอันเป็นสุขสุดยอดก็พอแล้วอันนี้เรียกว,ว่าถ้าว่ามากก็มากแต่ว่ามากไม่มากก็เรียกว,ว่าไม่มากคือพระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญมากกว่าพวกเราทั้งหลายพุทธโธคํานี้เราต้องระลึกถึง ว่าทำไมพระพุทธเจ้าท่านจึงบำเพ็ญได้ทำไมพระพุทธเจ้าท่านจึงมีความภาคความเกียรทำไมพระพุทธเจ้าท่านจึงมีความอดความทนไม่ความตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญได้เราจะมานั่งบริกรรมภาวานาละเลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเอาใจของเราให้สงบ เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวเท่านี้ทำไมจึงจะทำไม่ได้ถ้าใจเรามีศรัทธาเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าเลื่อมใสในคุณพระธรรมประสงค์แล้วย่อมทำได้ปฏิบัติได้เพราะการปฏิบัตินั้นคือว่าเอาตัวเอากายนี่แหละมาปฏิบัติ โดที่เรานั่งสมาธิภาวนาเอาอะไรนั่งเอาตัวเอากายมานั่งเมื่อกายนั่งแล้วสมาธิมันไม่เฉพาะแต่กายใจสำคัญใจให้เมความสงบให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณพระให้คุณพระมาอยู่ในใจ ให้จิตใจดวงผู้โลของเรานั่นแหละระลึกถึงคุณพระพระพุทธเจ้าท่านก็ให้รวมเข้ามาว่าอยที่ใจนี้ไม่ได้อยที่อื่นพระธรรมพระวีในสัตตุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตัดโอดไว้ทั้งโมนทั้งแปดหมื่นสี่พันพรรมขัน ท่านก็สอนว่าให้น้อมนำเข้ามาว่าอยู่ที่ใจนี้ไม่ใช่อยู่ที่อื่นพระอริยสงสาวกที่ได้สำเร็จมรรคผลถึงแล้วซึ่งนิพพานก็ให้น้อมนึกลำลึกเข้ามาให้มาอยู่ในใจของเหล่านี้ไม่ให้ส่งใจไปที่อื่น ส่งใจไปที่อื่นไม่ถูกถ้ารวมใจเข้ามาภายในนี่ถูกต้องเพราะหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นท่านให้รวมจิตรวมใจน้อมจิตน้อมใจเอาจิตเอาใจเข้ามาภายใน ใจเห็นได้ว่าในหลักประธรรมท่านให้เอาใจให้มารู้ที่ใจให้มารวมที่ใจให้มาอยู่ที่ใจให้มาละกิเลสในใจในใจของคนเรานี่แหละกิเลสนั้นท่านว่าก็ไม่ใช่อื่นไกลที่ไหนก็กีิเลสลาคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะ อันเราทุกคนได้สัมผัสทางตาทางหูทางจมกูกทางลิน้นทางกายทางใจอยู่ทุกวันทุกวันมันไม่ใช่อยู่ที่อื่นมันมีอยู่ที่ตัวนี้การภาวนาก็คือรวมจิตรวมใจเข้ามาให้สงบตั้งมั่นอยูในใยกายวาจาจิตของเราไม่ให้ไปโยู่ยที่อื่น เมื่อน้อมนำเข้ามาว่าอยู่ที่นี่ดวงจิตผู้รูกมีความรู้ความเห็นได้ยินได้ฟังอยู่ขณะน,นี้เดี๋ยวนี้ก็ให้รวมกำลังตั้งมั่นลงไปในขณะน,นี้เวลานี้แม้ในจิตของเรานั้นจะมีความขุ่นข้องหมองใจด้วยอารมณ์ใดๆก็ตาม เมื่อมาถึงเวลาทำจิตทำใจของเราให้สงบระงับต้องละวางปล่อยทิ้งคนอื่นผู้อื่นว่าเขาอิจชาพยาบาทอาฆาตจองเวีเราอารมณ์อย่างนี้ก็ต้องละทิ้งไม่ต้องไปเอาเอามาเป็นอารมณ์เอาจิตใจของเราดวงเดียวใจคนอื่น ความสรรเสริญคนอื่นความนินทาคนอื่นไม่ต้องเก็บเข้ามามนุษย์คนเราที่เกิดมาในโลกไม่โกนินทาไม่มีในโลกทำดีเขาก็นินทาว่าชั่วได้ทำชั่วเขาก็นินทาว่าดีได้สรรเสริญเยินยอว่าดีได้อันความดี ชั่วมาจากคนอื่นนั้นเราอย่าไปสนใจให้มาเอาบุญกุศลอันมีอยู่ในจิตในใจของเราคือทำใจของเราให้สงบตั้งมัน่นไม่ให้ไปยึดหน้าถือตาไม่ให้ไปยึดตัวถือตนไม่ให้ไปยึดสมมตินนยมอันใดอันเป็นวิสัยของโลกเราจะแก้กิเลสละกิเลสได้ จะไปละกิเลสหมดในโลกก่อนนั้นมันไม่ได้ต้องละกิเลสในใจใจนี่มันเป็นตัวกิเลสเป็นมารล้าอยู่ภายในได้แก่จิตไม่สงบจิตไม่ตั้งมั่นจิตโลเลกิเลสโลเลไม่เลิกละ คำว่าจิตโลเลกิเลสโลเลนั้นเมื่อตาเห็นลกูกมันก็เกิดโลเลขึ้นมาคือถ้าลูกนั้นเป็นลูกที่โทษกุถังเป็นลูกที่ไม่สวยไม่งามเป็นลูกที่ไม่ต้องตาต้องใจกิเลสของตัวเองแล้วก็ไม่พอใจไม่อยากเห็น ไม่อยากได้ยินอะไรทุกอย่างมันยุ่งไปหมดนั่คือว่าตัวกิเลสมันเป็นอย่างนั้นจึงให้พากันทำจิตทำใจให้วางเฉยพุทธโธอยู่ในใจนี้ธทมโมสังโกพร,ระองค์สอนว่าโยภายในนี้ อะไรทั้งหมดนอกจากจิตใจดวงผู้รู้ผู้เห็นอันอยู่สบายภายในใจออกไปแล้วยาได้ยื่นมือยื่นใจออกไปถ้าใจมันออกนอกไปก็มีแต่ทุกข์ทางนั้นโลกนี้มันเต็มไปด้วยทุกข์ทุกข์นั้นเปรียบเหมือนอย่างร้อนหรือว่าไฟ เหมือนโลกเหล่านี้เป็นไฟลุกอยู่ยงั้นละใครไปหาไฟมันก็ร้อนโลกสมมุตินี้คือว่าเป็นไฟลาคะเป็นไฟโทสะเป็นไฟโมหะลุกเป็นเปลวโครงอยู่ในหัวใจมนุษย์คนเรา ถ้าดับถ้าภาวนารวมจิตรวมใจพุทโธอยู่ในจิตในใจให้มันลึกซึ้งโยภายในไม่ออกมายึดหน้าถือตายึดตัวถือตอนแล้วจิตใจก็เยน็นสบายพุทโธโยภายในพุทโธพุทธะถ้าโยภายในใจของเราจริงๆนะนั่งก็สบายยืนก็สบายเดินไปมาที่ไหนก็สบาย เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตใจพุทธพุทโธนั้นมันมีอยู่ในตัวคนเราทุกคนแต่เราไม่รู้จักไม่อยู่กับจิตกับใจภายในนี้ดวงพุทธพุทโธมันมีอยู่เราไปโยกับกิเลสความโกรธคือความไม่พอใจกับใครกับสัตว์ตัวไหน เย็ดใจมันก็ออกไปรับเอาเรื่องราวเหล่านั้นอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรอันนี้เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนให้พากันรับทิ้งเสียมาทำจิตทำใจในเวลานี้ให้มีความเยือกเย็นสบายตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจเรียกว่าโยในใจเรียกว่าอยู่ภายใน ถ้าโยภายในแล้วสบายใจได้ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูไหนก็ใจสบายทางนั้นเพราะว่าอยู่ในใจไม่โยนอกใจออกไปถ้าโยนอกใจก็เปรียบอุปรมาเหมือนว่าฝ้าลงฝนตกคนไม่มีบ้านเรือนเป็นที่อยู่ก็ย่อมเปียกผล เมื่อเปียบผลแล้วมันก็ย่อมหนาวย่อมสะท่านเป็นไปในสิ่งที่ไม่ดีได้ทุกอย่างนั่นแหละคือว่าคนใจไม่สงบไม่ภาวนาไม่มีสิ่งนึกน้อมเตือนใจไว้ใจมันก็วิ่งไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโปรพระธรรมลมภายนอกย่อมไม่มีที่สิ้นสุด อะไรอะไรก็ตามให้เรารวมจิตรวมใจให้มาสงบตั้งมั่นอยู่ภายในความทุกข์ความศกอันใดอันเป็นวิสัยของโลกมันก็มีอยู่ในโลกนี้ถ้าใจเรามีความมุ่งม,มั่นปั้นใจอยู่ในสมาธิภาวนานั่งกัภาวนาอยู่ยืนกับภาวนาเดินไปมาที่ไหน ก็ภาวนาอยู่ตาหูจหมูกเลียกระทบลูกเสียงกินรสพธพะธรรมลมก็ให้จิตใจสงบตั้งมาพิจารณาถึงหลักอนิจจังคือความไม่เที่ยงคนสัตว์วัตถ,ถุธาตุทางหลายเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ยั่งยืนไม่เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มันเต็มไปด้วยทุกข์มันมีแต่เรื่องทุกข์เรื่องจะสุขจิตสุขใจนั้นมันยากอยู่เว้นเสียแต่ผู้ใดามาเห็นทุกข์เห็นโทษในโลกนี้แล้วก็มาทำใจให้สงบต,ตั้งมัน่นไม่มีตัวอุปทานออกไปยึดหน้าถือตายึดตัวยึดตนยึดชาติยึดตระกูลยึดตัวกูของกูปล่อยวางได้หมดออกไปแล้ว จิตใจก็เย็นสบายอยู่ที่ไหนก็ใจสบายคือว่าโยในภาวนาใจมันภาวนานึกน้องเห็นอยู่ในใจเป็นใจิตใจไม่มีโลภโทสะโมหะนั่นแหละท่านว่าเป็นใจิตใจที่เย็นสบาย เมื่อมันยังไม่ถึงขัน้นใดขั้นหนึ่งก็ตามพุโทโธในใจของเราให้นึกให้น้อมไว้เวลาอารมณ์สัญญากิเลตันหากระทบกระเทือนออกไปกับคนอื่นเราก็ให้ลังับดับไว้ไม่ต้องไปเพ่งเล็งคนอื่นว่าทำไมเขาจึงเป็นอย่างนั้นทำไมเขาจึงเป็นอย่างนี้อันนั้นมันเป็นเรื่องของธรรมดาโลก เกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีตาหูจมูกเลี้ยงกายใจตาหูจมูกเลี้ยงกายใจของคนเรานั่นจะให้เหมือนกันหมดงามเหมือนกันหมดไม่ให้มีตาบอดตาเหลตาหลิวไม่มีเนี่ยมันเป็นไปหมดทุกอย่างตาหูจมูกเลี้ยงกายใจที่เรามีสมบัตินี้มาก็เพราะบุญกุศลเก่าเราทำมา จึงได้ร่างกายดีใจดีย็ดใจสำคัญคนเราถ้าใจเสียแล้วเสียหมดทุกอย่าง <c oughs> เขาเรียกว่าคนใบ้คนบ้าเสียจริตปิดมนุนะ้นหรือคือว่าคนใจเสียใจเสียคือมันใจเสียแล้วมันล้อนไหมเป็นไฟมอดละรกอยู่ในตัวในใจใครทำอะไรไม่ดีไม่ลายใจด้มันก็เก็บมาเป็นอารมณ์ นั่นแหละคือคนใจเสียคนใจเสียใจไม่ภาวนาคนภาวนาแล้วไปไหนมาไหนกับพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธร,รมโมพระธรรมเป็นที่พึ่งสังโฆพระสงฆ์เป็นที่พึ่งมีที่พึ่งภายในอยู่ทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก คือภาวานาอยู่ทุกลมหายใจนั่นแหละนี่แหละเราท่านทั้งหลายการปฏิบัติภาวานานั้นท่านไม่ให้เลือกการเลือกเวลาเมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้ากันกำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเยวังก็มีด้วยประการับชนี สัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรารโย ο. สสขีเทคายุโกภวะอภิวาธนาสิริสเนจังุทธาปัจจายิโนจตารโอธรรมาวะตันติอายุวันโนโสขังภาลางัง